ในบรรดาประสาทสัมผัสทั้งหมดที่มีห้าอย่างนะทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหยุดมันได้นะเราไม่อยากเห็นเราก็หลับตา เราไม่อยากได้ยินเราปิดหูแต่เราหยุด การดมกลิ่นไม่ได้ ชื่อก้อยค่ะ ชลิดา คุณาลัยเป็นนักออกแบบกลิ่นค่ะเราชอบดมเราชอบกลิ่นตลอดชีวิตอาชีพของเราเราต้องดมทุกวันเลยค่ะแล้วดมเยอะด้วยนะคะ สำหรับพี่เนี่ยเรื่องกลิ่นมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากเป็นประสาทสัมผัสเดียวที่มันต่อตรงถึงสมองมันไม่มีการผ่านการตีความมันไม่เหมือนหูไม่เหมือนตามันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เกิดความทรงจำแล้วก็ความรู้สึกทักษะทั้งหลายที่เราได้ใช้ในการที่เราออกแบบกลิ่นช่วยให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันใช่อะเรามีความสุขอะในขณะเดียวกันเราก็เหมือนไปออกแบบเครื่องมืออะไรบางอย่างให้คนอื่นได้ใช้ชีวิตดีขึ้น ถ้าเราเกิดความเครียดจากการเรียนหรือการทำงานนะคะมีกลิ่นหนึ่งที่ช่วยให้เราผ่อนคลายได้อยากรู้ว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นอะไรและเรามีวิธีคิดและขั้นตอนการทำกลิ่นนี้ยังไงติดตามได้ที่ edukey dot me ค่ะ